วันนี้
ครับผม
มาช่วยดำ
ปราสาทมาไม่ได้ปราสาทตาเมืองทอมกำลังแย่งชิงกันอยู่จะมายังไง
มาไกลเลย ทำไมนะ
ปราสาทตาเมืองทอมก็ยิงชิงกันอยู่
ตายแล้วนะนะ
ปราสาทสุคำเลยมาไม่ได้
ศพเน่าแล้วนะ นี่เราก็มาที่ทุ่งนาบ้านกันทรอม กันทอมเนาะ น่าน่าจะกันทอมเหรอวะ แดดร้อนมากครับวันนี้ สู้แดด ลุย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 
แดดไม่ร้อนหรอกคนร้อน
คนใจร้อน
ที่จริงต้องมีวิทยุฟัง
ผมใจร้อนมากเห็นวางอยู่สามขวดเมื่อกี้ ดมดมดูแล้วมันยังไม่บูด
มีวิทยุ
ทางแม่ไปใส่กล้องกันเนี่ยดูแน่นะโม
บูดแล้วท่านบูดมันเป็นฟองหรอกบูดแล้วใช่
บูดอยู่บ่
เขาหมักไว้นานแล้วมันไม่บูด
แต่ปกติขี่ช้างนะนั่งช้างนะ วันนี้มีแต่
นั่งช้างบอกวันนี้นั่งช้างใช่ไหม
อ่าวันนี้มีเสือ
วันนั้นคือวินกลับบ้านเลย
เขาบินโดนไง
มันใช่อยู่ปะ
เขาก็ว่าเขาเราก็ว่าเราแหละที่ไหนได้มันก็พลาดได้ทั้งนั้น
ถ้าบินไม่โดนมันไม่ร่วงหรอกมันโดน
เออ
อืม
ก็ด้วยด้วย
มันถึงร่วง
ก็เราก็ว่าเราก็เหนียวพอนะ น้ำไปหลายน้ำไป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 
ของของเกียร์ผ้านะของนุ่นรวยแล้วก็นะ ของเกียร์ผ้าของรวยแล้วก็นะ
อีโซบอก มีตังก็ซื้อไม่ได้นะมันต้องบ้าด้วยคืออะไร
ช่วยด้วย
ผมจะไม่กล้าซื้อเลยผม
ให้เต้น โอเครับเด้อก็ได้เต้นท้อ
ผมไม่เคยล่วงเด้
ไปแก้